สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่งท้ายปีเก่าอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ นะเป็นไกลที่สร้างไว้แล้วประมาณ ผมสร้างผมตัดแต่งครั้งสุดท้ายในเดือนหนึ่งแล้วครับ ทีนี้ไปไว้ที่สวนนะมันไกลมือไปนิดหนึ่งนะอมลวดหมดเลย นะ ก็เป็นบทเรียนนะฮะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่สร้างงาน อย่าละสายตาครับพอละสายตามันก็จะเลย นะไว้ใกล้มือจะดีที่สุดนะครับในการสร้างงานบอนไซเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวต้องริดใบแล้วก็คัดกิ่งใหม่นะแล้วก็ให้ขนาดมันค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับ ก็ต้องริดใบ ไม้กลุ่มนี้เป็นไม้อวบน้ำนะเป็นไม้ทนทานผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา นะครับเดี๋ยวก็แตกใหม่ครับ หน้านี้เป็นไม้ที่เป็นหน้าที่น่าสร้างไม้นะครับเพราะมันจะทำให้ไม้ซอฟไม้ drop นะ ไม้ก็จะสวยงามครับนะกิ่งก้านสาขาก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ เอาละครับสำหรับไม้ต้นนี้ก็เรียบร้อยครับปรับ แต่งกิ่ง นะได้ในระดับหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ เป็นไม้บอนไซบ้านมดนะครับเป็นขุนไกรขอบคุณ คุณมดนะที่ให้ไม้มาซ้อมมือ นะคุณมดบอกเอาไปซ้อมมือเลย นะครับไม้ต้นนี้นะสวยครับมันเป็นเตี้ยล่ำทรงซูโม่ นะครับ รากสวยรากรอบธรรมชาติ โคนผายนะครับปลายเรียวได้นะครับแล้วก็ กำลังเก็บในเรื่องของ แผลที่ตรงนี้ครับ จะให้เขาแผลปิด ถ้าปิดจะสวย นะครับแล้วก็ กิ่งนะครับผมปรับทุกกิ่งเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาสรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ ไม้ต้นนี้นะกิ่งหนึ่งนั้นแต่ก่อนนั้นมันกิ่งมันไม่ได้นะไม่ได้ระยะมันชิดกันไป กิ่งนี้ก็ใหญ่บวมจนเกินกิ่ง2นะครับต้องเฉือนออก นะครับแล้วก็มาปรับกิ่งชุดซับหลังมันได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับซับหน้าซับหลังแล้วก็กิ่งเมนได้อยู่นะครับ ในส่วนของกิ่งที่2นะครับเนื่องจากกิ่งที่2นั้นค่อนข้างที่จะครบ ตั้งแต่แรกนะฮะ ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์ นะขึ้นซับหน้าซับหลังซับหน้าซับหลังแล้วก็กิ่งเมนแต่ว่า เนื่องจากกิ่งหนึ่งยังไม่ได้ผมก็เลยได้โอกาสนะครับกิ่งนี้ นะซับหลังซับหน้าก็ต้องทดตัวนี้ไม่ได้สัดส่วนยาวไปทดนี้ทดอีกสัดส่วนยาวไปทดอีกทดอีกนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้น สัดส่วนใหม่นะครับ กิ่งสร้างกิ่งใหม่หมดเลยก็ถือว่าโอกาสดีนะครับรอกิ่งหนึ่งนั่นเอง ส่วนกิ่งที่โตเร็วที่สุดคือกิ่ง3นะครับ3หลังนี้ทั้งที่ ตอนแรกนั้นนะครับมันชี้ขึ้นมา45ไม่ใช่45ประมาณ60องศาเนี่ย ผมก็เลยสลิงเลย กดลงไปจนฉีกไปหมดเลยครับตรงโคนนี้ฉีก ตัดตรงนี้ออกด้วยนะฮะ มันมีกิ่งหนึ่งตรงนี้ผมก็ตัดตรงนี้ออก กิ่งตรงนี้ก็มีผมก็ตัดออกนี่ก็ออกนะครับ กิ่งเกินตรงนี้กิ่งเกิน ตรงนี้ฉีกหักลงไปแต่มันก็สามารถที่เจริญเติบโตต่อมาได้ก็ซับหน้า นะครับขึ้นซับหน้าซับหลังแล้วก็กิ่งเมน ก็เลยต้องตัดคุมไว้นะครับไม่ให้เขาโต นะรอ นะครับเดี๋ยวโตกว่ากิ่ง4เนี่ยกิ่ง4กิ่ง5นะครับกิ่ง6อาจจะถึง7นะครับถ้ามันมี กิ่งตรงนี้ปกติถ้าถึง6มันจะเฉียงพอดีฮะเฉียง45เฉียงเป็นเครื่องหมายคูณ นะครับกิ่ง1 2เป็น180องศา นะครับ1 2 3 4 5 6ถ้า7เนี่ยมันจะมาซ้อนกันกับมันจะมาทับกันกับกิ่ง3 หลัง นะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มของยอดนะครับ ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะนับรวมกลุ่มนี้เป็นยอดกันแล้วกันนี่เป็นการสร้างไม้ทรงมาตรฐานทรงต้นเอี้ยวนะครับของประเทศไทยเราที่นิยมมากที่สุด ผมสันนิษฐานว่าการที่นิยมนั้นเนื่องจากไม้ทรงต้นเอี้ยวมันสามารถตัดทด นะฮะเพื่อที่จะให้สัดส่วนของลำต้นมันได้ นะ จำกัดได้นะครับควบคุมได้กิ่งนะฮะระยะทางทิศทางของกิ่งได้นะฮะสามารถตัดทดอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าทรงต้นเอี้ยว พอออกมามันก็จะเป็นทรงไตรแองเกิลหรือทรงสามเหลี่ยมนั่นแหละนะทรงดอกเห็ด นะที่ท่านนายกพูดนะฮะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่ไม่ได้แสดงฝีมือในการสร้างไม้สร้างต้นไม้นั่นเองนะครับ ถ้าท่านใดชอบในลักษณะนี้ก็ลองดูนะฮะถ้าเบื่อแล้วก็พอได้โครงสร้างกิ่ง1 2 3 4 5ก็ตัดแล้วก็บิดเลยก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมนะที่บิดตรงนี้เพื่อที่เกิดความลีลาธรรมชาติให้เกิดความอ่อนช้อยหลังจากนั้นก็ต้องตัดทดอยู่ดีครับเดี๋ยวก็จะตัดนะครับ ตัดเพื่อที่จะให้มันพลิ้วสวยงามนะครับ ไม้จะสวยก็จะมี2ลักษณะสร้างจบเป็นทรงดอกเห็ดแล้วนะก่อนที่จะหรือเราจะรีดใบออกหมดให้เห็นโครงสร้างนี้ก็สวยครับ นะฮะไม้ก็จะมีลักษณะนี้สวยงาม2ลักษณะกันแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดต้องการที่สร้างงานในลักษณะนี้นะฮะส่งต้นเอี้ยวหรือจะเป็นลีลาธรรมชาติก็ต้องขึ้นโครงสร้างก่อน แล้วค่อยบิดนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันนะฮะเพียงแต่ประยุกต์ใช้ให้เกิดความสวยงามนะเพิ่มเติมเข้ามาเท่านั้นเองนะครับก็ฝาก FC ที่เป็นสมาชิกที่เป็น มือใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่ลองสร้างงานไปก็ประยุกต์เอาเป็นฝีมือเราก็แล้วกันนะครับเป็นลายมือของเรา นะเป็นลำดับต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับส่งท้ายปีเก่า นะต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันนะครับวันนี้เขาดาว ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยกันทั่วหน้าทุกท่านสวัสดีครับทุกท่านครับ